เคยนอนดีกว่า ข้างไม่แบบแบบ แบบแรกแปลก นาฬิกาเก้าอ่ะ
พักงานยัง
ได้เลยครับ
เพิ่งออกป่ะ
ออกแล้ว
ถ้าเพิ่งออก ไอ้
อืมอ่ะ เออมันโคตรแปลกเลยแปลว่าทั้งหมดความหมายเราไม่ถูกเลย
เลย
ใช่ เป็นเหมือนแบบความเหมือนแสลงอะ อะไรวะ วิถีวิถีอะไรสักอย่างพวกนั้น วิถีสักอย่างลืมแล้ว แบบโคตรแปลกเลย เมื่อวานเลย สองวันก่อน คือเรียนอังกฤษถ้ามันเรียนสองชั่วโมง
อ่าฮะ
เรียนทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มมันเหนื่อยเลย
อ่า
แล้วกูก็หลับ แล้วก็ไม่ท่องอังกฤษแล้วในอังกฤษมันจะมีสติใช่ไหม
อ่าแล้วสติแตกอะดิ
กูทำตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะมันไปอะปีนี้มันไป
ปีที่แล้วปีแล้วกูทำมาสิบเก้าวัน
คือมันมันสามสิบเอ็ดแล้วอ่ะ
กูเพิ่งทำมาได้สองสัปดาห์
มันสามสิบเอ็ดแล้วมันก็ต้อง
ไอ้เหี้ยวันวันนี้เจ็ดอะไม่รู้ว่าจะลืมไหม
เออวันนี้วันนี้ยังไม่ได้ทำเลย
อย่าเล่นให้นะเขาเขาแอบไปก่อน
คือ เอ้ย วันวันเนี้ย แล้วถ้าทำในคอมมันสามารถมันมันจะทับถมไปเรื่อยใช่ไหม
อ่า
ตอนเนี้ยมันมีประมาณ อันใหม่ห้าสิบ อันสีแดงอ่ะหกสิบ
พี่เล่นถึงสามทุ่มใช่ป่ะครับ
เดี๋ยวนะเขาเหลือสามสองร้อย อันสีแดงคือที่ผิดอะนะ
เออ
หรือว่าที่ยังไม่ได้ท่อง
ที่ที่ผิดอ่ะ หกสิบแล้วที่ยังไม่ได้ท่องได้สามร้อย
ที่ยังไม่ท่องเอาสองร้อยแต่ที่ผิดประมาณแปดร้อย เพราะมันเอาคำใหม่ใหม่มาเรื่อยๆไงมันไม่ได้เอาคำผิดมาแก้ก่อนมันจะเอาแบบคำใหม่มาทั้งหมดก่อนถ้าเราเห็นทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเอาคำเก่ามาเข้าใจปะ
คือคือเวลากูทำอ่ะ
กูยังเจอไม่ครบเอาง่าย
เวลากูทำกูจะพยายามว่าวันหนึ่งให้มันให้ผิดอ่ะหมดไปเลย แม่งกลายเป็นรวมเลย
ๆอ๋อคือสมมติว่าร้อยแผ่นก็ต้องร้อยแผ่นมันต้องถูกให้หมด ของกูไม่ได้ไงของกูได้แค่ร้อยแผ่นร้อยแผ่นนั้นมีถูกไม่ผิดไม่สนแต่ได้แค่ร้อยแผ่น แล้วมึงต้องจ่ายตังค์
ก็คือจ่ายตังค์
เออต้องจ่ายตังค์
โหลดในคอมเฮ้ยคอมดี
ไอ้คอมคือ ก็ตัดตรงนะ นี่กูใช้คอมสัปดาห์สองครั้งคือตอนเรียน แต่ตอนนั้นกูไม่มีเปิดละทุกวันนี้สมัยก่อนเรียนญี่ปุ่นตอนไหนนั่งโต๊ะ ตอนนี้เริ่มเรียนเรียนบนเตียงผมบ้าด้วยแล้วก็เรียน
ซึ่งสบายไปแล้วไอ้เหี้ย
แบบเอ้ยทำนั่งบนเตียง
เออไอ้กูนอนเรียนกูนอนเรียนไม่ได้นะเว้ย
คือหลังๆเริ่มไหล ไม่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 นอนเลยนั่งนั่งนั่งบนเตียงนั่งแล้วก็เอาหมอนไปรองข้างหลังแล้วก็เรียนนั่งแบบ
อ๋อ
สักพักเริ่มไหลเริ่มวางบนพื้นนั่งนั่งคำถามแล้ว สักพักเริ่มไหลเริ่มไหลเริ่มนอนแล้วก็เรียน
นอนเรียนทำไม่ได้แล้วนอนเรียนแบบไม่รู้ดิมันสบายไปอะ ไม่ไหววะ
กูจะใช้คอมในโอกาสเดียวคือ เรียนอังกฤษเพราะว่ามันใช้ซูม แล้วแบบคืออะไรก็ตามที่ต้องแชร์จออย่างเงี้ยอะไรจะใช้คอมเพราะว่า เราเล็ก ได้ เรื่องใช้คอมอีกกรณีคือเรียนเสร็จจะดูหนังจะทำอะไรสักอย่าง
นั่นดูไม่ดู
หรือจะหรือจะเล่นเกมอ่ะ
iPad อ่ะไม่ดู iPad อ่ะ
ถ้าสมมติกูจะเล่นเกมเงี้ย
อ๋อนี่เกมดูหนังอะไรโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ สมมติว่าแบบเรียนเรียนเสร็จเรียนเรียนก่อนเรียนเสร็จปุ๊บเล่นวาโล
อ่า
คืนวันศุกร์ วันศุกร์คืนวันศุกร์ก็คือจะเรียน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  ศุกร์จนถึงปุ๊บสองทุ่มปุ๊บตัด อ่ะเวลากูทำอะไรก็ทำเองถ้าวันอื่นก็จะเรียนเรียนเรียนแล้วก็ทำเท่านี้นั่นนู่นนี่กับมันเป็นบ้านทำไปแล้วก็เราก็นอนมันไม่ได้มีอะไรถ้าเวลาเหลือค่อยค่อยแบบนั่งดู
อืม
Netflix อย่างนี้ ชั่วโมงนึงอะไรอย่างนี้ก่อนนอนแต่ถ้าสมมติว่าแบบวันศุกร์เนี้ยเออกูเข้าตั้งวันแรกแบบวันนี้มึงตัดจะเล่นเกม อย่างเงี้ยคือใช้คอม
ดูเครือข่ายใช้ง่ายเหรอ
แต่ว่ากูไม่ได้เปิดคอมทุกวันนะเออแค่มาเปิดอ่ะ กูกูใช้สิ่งที่เรียกว่า วี พี เอ็น แล้วกูรู้สึกว่าชีวิตกูแบบว่า โคตรดี
วี พี เอ็น
วี พี เอ็น
วี พี เอ็น เป็นเน็ตนะไอ้ที่เน็ตไปสั่งได้นะ
เออยาก รู้ไหมว่า
จ่ายมึงจ่ายไหมคือจ่าย
กูจ่ายแบบสองร้อยบาท
เพื่อ
วันละสิบบาทเลยอะ
เพื่อ
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพื่อ
ทำได้หลายอย่างมาก กูสามารถดูคอนเทนต์ของญี่ปุ่นได้กูโหลดโหลดแอปญี่ปุ่นได้อะ แบบ
ก็เร็ว
รู้จักคือแอปของญี่ปุ่นสมมติว่าแบบรายการทีวีทุกช่องอะ พี บี เอส อะไรอะ ทีวีอะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นหนังเป็นเมะ เป็นอ่า comedy เป็นรู้คือรู้ได้ทุกอย่างเลย ฟรีอะฟรีอะ แต่ว่ามันต้องใช้ วี พี เอ็น แต่ว่าความเหี้ยคือ ข้อหนึ่ง มันแบบมาแบบ real time สมมติว่า stream ฟรีของญี่ปุ่นไปแล้วก็แบบเอ้ยลงหนึ่งสัปดาห์คอนเทนต์เก่าก็หายอันใหม่ก็มาอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็คือ อีกอย่างคือสมมติว่าอันไหนที่มันยากๆอะ มันไม่มีซับไทย
ยากๆเลย อ๋อโอเค
สมมติมึงดูซีรีส์ทนายอย่างเงี้ยมึงไม่มีซับมึงแตกนะ
โอ้โห แตกแตกได้
คือศัพท์ศัพท์มันไม่ใช่ศัพท์มนุษย์อะ คือถ้าเป็นรายการทีวีรายการแบบวาไรตี้อย่างเงี้ยมันก็ยังพอรู้เรื่องใช่ป่ะ แต่ถ้าแบบมันเป็นมันก็แบบอ่ะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแหละถ้ามันแบบ
อ่า อ่า
สัมภาษณ์อย่างเงี้ยบางอันก็รู้เรื่องบางอันก็ไม่รู้เรื่องเงี้ย
ทนายหมอนักคณิต
เออแบบกูเพิ่งดูซีรีส์แบบมันมีแบบ
เออ ไอพวกนักจัดการ
banker อย่างเงี้ยตาย
นักจัดการทั้งหลาย
เอออะไรพวกนั้นคือตายยังไงก็ตายมี banker อย่างเงี้ยตาย คือยังไงยังไงก็แบบไม่รู้เรื่องไง แบบเรียนเอ็นสองมาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะรู้เรื่องไหม ใช่ไหมแล้วมันแบบแล้วแบบมีสำเนียงด้วยไงก็คือแบบจะดูไม่รู้เรื่อง
ไม่ไม่ไม่รู้สึกเลยอะว่าแบบว่า เอ็น สองหรือ เอ็น หนึ่งแล้วแบบจะจะสามารถแบบแปลได้อะ
ใช่ปะ กูไม่รู้สึกเหมือนกัน
รู้สึกว่าแบบอ่ะมันมันมันฟังรู้เรื่องเว้ยแต่ ไม่ให้แปลแบบทั้งหมด คือให้พูดนี่โอ้โหยิ่งใหญ่
ใช่ปะคือคือเราเรารู้สึกว่า สมัยสมัยก่อนเรามอง เอ็น สามอะเชี่ย เอ็น สามอ่านนิยายได้ว่ะเชี่ยตอนนี้ เอ็น สามนะ คืออ่านนิยายได้เหรอหรือ เอ็น สามไม่ได้อะ
เออ แต่แต่อันนี้อันนี้ทำได้คือมังงะมังงะกูอ่านได้
อ๋อมังงะได้มังงะได้ มังงะมันแบบคันจิมันก็มียากๆก็มีฟุริกานะมีฟุริกานะถ้าดูข่าวแล้วมันภาษาภาษาคนนะ ยกเว้นว่าแบบถ้าแบบเวทเวทอะไรเรื่องอะไรแบบว่าเวทมนต์ต่างโลกทั้งหลายใช้ได้ ไม่มีไม่มีคำศัพท์เลย ยกเว้นคำว่ามาโฮ
เฮ้ยกูเจอคำว่าอะไรวะ
คือถ้าวันไหนขยันก็จะดูซีรีส์แล้วก็เอากดแอดไอทีแต่แบบไม่ ส่วนใหญ่คือแบบคือจริงๆกูอยากดูคอนเทนต์อะไรเข้าใจปะคือเราเราจะดูอะไรไม่ไม่ได้ดูเพื่อฝึกใช่ปะคือจะดูแบบไม่แค่อยากดูอย่างนั้นอะไม่ได้ดูเพื่อฝึก แล้วแบบเราได้ยินฟังคือแย่มาก อีกอย่างที่ วี พี เอ็น ดีคือดูดูคอนเทนต์ Netflix ของต่างประเทศได้แต่ไม่ต้องเปลี่ยน account
อ๋อเออเห็น
นี่คือแบบ
มีอะไรอ่ะเอาเน็ตเรียนเรียน
สมมติสมมติว่ากูดู Blue Box อย่างนี้ กูสามารถดูได้สองตอน
ฮะ
มึงยังไม่ออกใช่ปะ
อ๋อ
อย่างของพี่หัดที่ผ่านมา
อ๋อ
มึงดูได้หนึ่งตอนกูดูได้สองตอน
อ๋อมันอ่อนเพลียของญี่ปุ่นเหรอ
เออ
เถอะฟ้า ไม่แฟร์เลยอ่ะ
แล้วก็ดูแบบเอ่อ บี ดับเบิลยู เอฟ ใช่ไหมที่เขาจะมีไลฟ์ ก็มุดไปแล้วก็ดูได้
อ่า อ๋อเออมันแบนไทย
อะไรพวกเนี้ยมันมันดูได้ มันดูได้หมดแค่แคนาดามั้งหรืออเมริกาเหนือ
เอ้ยเข้าใจ
คือแบบในเอเชียไม่จำเป็นต้องเปิด แล้วก็อีกอย่างที่ วี พี เอ็น ดีเคยปะ ลดโฆษณา ของไทยไม่โฆษณาทุกแบบนาทีแบบสามนาทีห้านาทีเนี่ยถ้าแบบเออของ กูดูคอนเทนต์แบบหนึ่งชั่วโมงคือโฆษณาแค่รอบเดียวเอง ทีเนี้ย
อ๋อกูเริ่มเข้าใจแล้วคือแกมนี่หว่า ก็แกมรอตัวนี่หว่า
อืม ดีมากเวอร์ ว้าว ที่ทำไม่ได้อย่างเดียวที่อยากทำได้คือมุดเซิร์ฟ
ฮะมันมุดไม่ได้มันมุดได้ดิ ภายนอก
มันไม่ลด ping ไง
เออมันธรรมดา
คือสมมติว่ากูจะเล่นเซิร์ฟแบบฮ่องกงอย่างเงี้ยมันไม่ลด ping ping เท่าเดิม แต่ก็ไม่รู้ ping มันลดไป ping มาก
ทำได้ด้วยเหรอ ไม่ได้
ไม่มัน ความจริงมันลดได้มันอาจจะลดได้สักห้าอะไรเงี้ย
ห้าพัน
ซึ่งแบบว่าสมมติมึงเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นคือ
ต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่
ping เท่าไหร่ร้อย ร้อยสิบถ้าสมมติว่าใช้ วี พี เอ็น มาลดมาห้าเหลือร้อยจากร้อยสิบเหลือร้อยห้ากูว่ามันช่วย
ที่มึงต้องจ่ายไปเพื่อลดห้าปิงก็ ก็ไม่ธรรมดา
เอาเอามาดูเอามาดูคอนเทนต์อะ โอ้มาก
มันจะไม่มีแบบดูว่าสูงใช่ไหม
ดูไม่ถึงเป็นไร
แต่ว่าไม่ช้า
ไม่ค้าง ไม่ค้างไม่ค้างขึ้นอยู่กับเน็ต
อ๋อ
ถ้าเน็ตบ้านแรงก็ไม่ค้าง แต่แบบเขา เขาใช้ แต่แบบแอปพวกนี้ก็คือกว่าแบบจะโหลดได้ก็คือแทบจะแย่อย่างนั้นอะ ญี่ปุ่นไม่ง่ายมากคอนเทนต์อะไรก็ตามอะจะดูอะ ไม่ไม่ได้ มันต้องแบบ แอปแอปใช่ปะก็ไม่มีอะไรได้อีกเพราะมันมีแบบต้องโหลดแอป ไอ ดี ต้องเป็นของญี่ปุ่นเท่านั้น
โอ้โห
แล้วก็ต้องดูที่ญี่ปุ่นเท่านั้นคือหมายความว่าสมมติว่ามันจะดู เน็ตครั้งแรกเนี่ยจะโหลดแอปเนี่ยต้องไปสร้าง ไอ ดี ใหม่มาถึงจะได้ กรอก ไอ ดี เก่าเข้า ไอ ดี ใหม่ใน Apple ไอ ดี แล้วก็แบบเป็นญี่ปุ่นปุ๊บค่อยไปโหลดโหลดเสร็จปุ๊บจะดูอย่างอื่นไม่ได้นะต้องมีเพจด้วย
อืม โอ้โห
กูแบบว่าใช้ความพยายามมาก
เหนื่อย อืม อ่าดีแล้วที่ดูบี ดูดีอ่ะ ดี
มันมันมีแบบซีรีส์อะไรให้ดูเยอะเลย แต่ ดูไม่รู้เรื่อง
งั้นไปเว้ย งั้นไป
ไม่ไม่ คือซีรีส์มันไม่ใช่คนคุยกันถูกปะ มันแบบ ไม่รู้เรื่อง
มันไม่ใช่คนคุยกัน
หมายถึงว่ามันไม่ใช่บทสนทนาที่คนคุยกัน
ภาษาภาษา ภาษาไม่ใช่คนคุย มันจะมันจะซีรีส์มันก็จะแบบแปลกๆกันหน่อยแต่มันก็สนุกอะ
บางบางเรื่องอะถ้ามันแบบเป็น เทคนิคเยอะๆอะไม่รู้เรื่องถ้าแบบ love com อย่างเงี้ยมันก็รู้เรื่องปะ มันก็ชิลใช่ไหมมันแบบมันจะมีอะไรอะทำงานเลิกงานตื่นเช้าเออมีอัปเดตนะเฮ้ยอะไรวะ เออ เอออย่างนั้นอะ
ไปมาไปไปเอ้ย
เออมันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็ขำๆแต่แบบ
คิดถึงเรื่องหนึ่งอ่ะ
ถ้าซีรีส์ที่แบบต้องคิดเยอะๆอย่างเงี้ยตาย
ไปดูเรื่องหนึ่งอ่ะไอ้เรื่องอะไรวะไอ้ที่ผู้หญิง ผู้หญิงไม่ทำงานแล้วก็เป็นลิง ลิงจ้างลิงมาทำความสะอาดที่บ้าน ไอ้เรื่องนี้นั่นอ่ะกูดูได้ประมาณสามสี่ตอนอ่ะกูไม่ไหวแล้ว
คือมันหลอนมาก
เออมันหลอนนะ กูงงไงว่าเอ้ยดูไปได้ไงว่าสามสี่ตอนไม่รู้ดิแล้วแล้วกูว่าด้วยความที่ขี้เกียจดูแล้วเว้ยแต่กูอยากรู้ว่ามันจบไงว่าเกิดขึ้นเรื่องอะไรมันอ่านได้อะ สุดท้ายไม่แต่งงานกันด้วยไอ้เหี้ยงง
ใช่ปะไอ้ มึงดูไม่จบเหมือนกันแต่คือลางสังหรณ์ไม่เป็นไรกูเลยไม่ดูต่อ
เออกูกูว่าหายกูว่าเออเลิกเลย
คือคือแบบมันลางสังหรณ์กลิ่นมันแรงอะ มันแบบ มันได้กลิ่นอะมันได้กลิ่นแบบ
โอ้ มันมันเป็นเรื่องที่แบบควรจะมันมันดีนะเว้ยถ้ามันแบบฉายญี่ปุ่นที่ภาพเหมือนแบบ มียายอยู่เป็นเป็นยายแก่แล้วก็แบบกำลังแบบ กำลังพับผ้าอยู่ประมาณสามทุ่มอ่ะแล้วก็นั่งดูทีวีคือเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกเว้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ ไม่เคยว่าตีไง
ไม่เหมือนไม่ออกเลยอะ เราไม่ควรอยู่ทีมเดียวกันด้วยเราอยู่ทีมเดียวกันมากแล้ว
โอ้ย แยกกันดีกว่าแยกแยก
เราแยกกันดีกว่า
แยกดีกว่าอยากโดนพี่ขุนตบจังเลยอยากโดนยับยับอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวอยากให้ยับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดให้ยับเลย
กูเขาจะไม่สนุกนะที่ ก็ความจริงไม่น่าเกลียดแต่ถ้าแบบอยากจะโมเลย โลรู้เลย เยี่ยมก่อน ตอนสุดท้ายนะ ไม่ลองดู
อืม
คอนเทนต์แต่แบบ ที่เขารู้สึกเป็นอะไรมีคนชอบเสื้อขาวที่ชอบใส่เสื้อขาวใส่เคาน์เตอร์ ก็ไม่รู้ว่าคือใคร แล้วก็เจอพี่โดล่า
นู่น เป็น ฮะ กูก็กูก็ บอกนะถ้ามึงส่งที่อะไรมาให้กูวะ
ฟิกเกอร์โดเรมอน ฟิกเกอร์ซูเปอร์แมนที่เขาทำอะไรอยู่นะซูเปอร์แมนนะ มีไอรอนแมนนะมีโซโลด้วยนะมีโซโลมีเป็นดาบโซโลไม่ใช่โซเยอร์ อาจจะมีนะ แล้วก็มีแบบพวกมีครบเลย มีชินจังด้วย มันมีหมดเลยอ่ะในนั้นอ่ะ พวกเฟอร์นิเจอร์ไอ้ที่คอมอ่ะ ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้
ฮะได้ หนูจะเอาใครอ่ะ ฮะ นี่ไงอ้าวหายไปไหนกันน่ะ ได้เอาดิงั้นเดี๋ยวทูทูคู่กับ กันเลย แล้วก็เบนซ์คู่กับเมย์ ไปเสร็จเลย ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้บุ๋มพักแป๊บนึงก่อนบุ๋มได้เจออยู่แล้วล่ะ หรือยังไงหรือจะรอ ถ้าจะรอถ้าจะรอรอก่อน เดี๋ยวพี่จะเอาคนอื่นเข้าไปแทน อ่าโอเคงั้นรอก่อนให้บุ๋มพักแป๊บนึงบุ๋มมันเหนื่อย อาจะทูมานี่ไม่ต้องรอเขาจะเจอคู่ต่างหากเพราะไม่เดี๋ยวมันจะจบพร้อมกันหมดแล้ว ทูกับการมานี่แล้ว
พี่หนุ่มต้องทรมานแน่เลย
อะไรนะ
เฮ้ย ถ้าสมมติว่า ไปญี่ปุ่นอ่ะตอนแรกคือ เสาร์อาทิตย์ก็มีเรียนแล้วอะ ไม่อยากเรียน
คือแบบ
จบยัง
ไปเที่ยวโอพีแม่งก่อนจะ
จบยัง จบยัง
ไม่แต่อีกตั้งหลายเดือนนะอีกสามเดือนแล้วเรียนอีกสามเดือนเหลือห้าสิบครั้งนี่มันน่าจะเกินนะไม่หมายถึงว่าไม่น่าเกินนะ
ไปเดือนไหนวะ
ไป
บุญอยากกินงูขอน
แล้วเลย
เราเราเราต้องแยกกันแล้วปะ เราอยู่ทีมเดียวกัน